ไปเลย
นี่เราก็มาอยู่กับ P365 ครับ ปืนตำรวจสวัสดิการรัฐนะครับ เป็นปืน SIG Sauer เป็นขนาด 9x19 มิลลิเมตรครับ ปืนพกพา อยู่ในหมวด pocket gun เพราะว่าดูมือผมดิ มือเราใหญ่เลยแหละ โอ้โห เล็กขนาดเลย กำเลยกำมันจะมี magazine รองรับนิ้วก้อยครับ ปืนพกสำหรับตำรวจไทยนะครับ เหมือนเป็นปืนพวกบังคับซื้อนะครับ ปืนนี้เหมาะสำหรับการต่อสู้ระยะไกลมากเลยครับ ศูนย์เป็นศูนย์แบบ น่าจะเป็น night sight หรือไม่ก็ไฟเบอร์ เห็นศูนย์นะ ขนาด9 มม. checker มี2ด้านหลังกับหน้า ราคาสไลด์ปุ่มค้างสไลด์อยู่ตรงนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเหมือน SIG ทุกประการนะครับ คือปุ่มค้างสไลด์อยู่ตรงนี้ ปุ่มถอดปืนอยู่ตรงนี้ safe ก็อยู่ข้างหลัง ปุ่มปลด magazine เอาง่ายคือเป็นปืน pocket gun ที่พร้อมสู้ใช้ได้นะครับ มีรางติดอุปกรณ์ด้วย ระบบเดียวกัน ปืนสั้นเนาะเนี่ย ไกลอะ ไกลไกลก็สั้น
นะครับเรามาดูหน้าตาของปืนกันใกล้ๆอีกทีนะครับ ปืนรุ่นนี้ก็จะเป็น SIG SAUER P365 นะครับก็จะมี safe หลังนะครับ เป็นของ สวัสดิการตำรวจนะครับ ตรงที่ชี้นี่ก็จะเป็นปุ่มปลดสไลด์นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น ตารางสเปคให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งขวาของปืนนะครับ ก็จะมีแค่ปุ่ม ค้างไอ้ปุ่ม safe นะครับไม่ใช่ปุ่มค้างขออภัย อันนี้จะเป็นลักษณะของการค้างสไลด์ปืนนะครับ นี่นะครับลำกล้องก็กระดกขึ้นเป็นปกติของปืนประเภทแบบนี้นะครับผม ศูนย์หน้า ในไซส์สีเขียวนะครับผม ข้างหลังก็เป็น2จุดไม่ได้แต้มสีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคคร่าวๆของปืนรุ่นนี้กันครับ ก็จะเป็นส่วนของนี้ก็จะเป็นนะครับ SIG SAUER ครับ P365 เป็นรุ่นของ ตำรวจไทยนะครับผม ซึ่งก็จะเพิ่มพิเศษมาตรงที่มี คัน safe นะครับผม เรามาดูกันนะครับ ตามตารางครับก็จะเป็น ขนาดลำกล้องหรือว่าปืนนะครับ เป็นขนาดใช้กระสุน 9 มม. นะครับ วัสดุโครงปืนนี้จะเป็นสแตนเลสครับผม ส่วนที่เป็น grip มือหรือว่าส่วนล่างนะครับ ก็จะเป็น โพลิเมอร์นะครับ แล้วก็ สไลด์ ก็จะเป็นสแตนเลสครับ พิเศษตรงนี้ครับ ส่วนด้ามปืนนะครับ ตรงที่ เขาเรียกอะไรเดียสไลด์ สัมผัสกับโครงปืนครับ ก็จะเป็นมีส่วนของสแตนเลสครับ เคลือบสไลด์ด้วย ไนตรอนนะครับผม บรรจุกระสุน 12 นัดนะครับ ในรุ่นนี้นะครับผม ระบบปืนเป็นระบบเข็มพุ่งนะครับ คล้ายๆกล็อกเนาะ เรามาดูขนาดกันนะครับ ขนาดโดยรวมนะครับ อยู่ที่ความยาว 5.8 นิ้วนะครับ ความสูงอยู่ที่ 4.8 นิ้วครับ มีความกว้างอยู่ที่ 1.1 นิ้วนะครับผม ความยาวลำกล้อง 3.1 นิ้วนะครับผม แล้วก็น้ำหนัก อันนี้รวมกระสุนนะครับ ตามสเปคที่เขาบอกเป็นกรัมแล้วกันนะครับ 519 กรัมนะครับผม ตัวนี้เป็นปืน P365 SIG Sauer นะครับของ ตำรวจไทยนะครับ ไปเปิดดูที่ SIG Sauer ใน เว็บของเมืองนอกนี่อาจจะไม่เห็น คัน safe นะครับผมอันนี้เขา น่าจะเป็นการ สั่งพิเศษกันนะครับ ระหว่างรัฐบาลไทยกับ SIG Sauer นะครับอ้อลืมไปรุ่นนี้จะเป็น P365 นี่ก็จะเป็นอยู่ในหมวดของ Micro Compact ครับ ปืนเล็ก พกซ่อนนะครับผม สเปคก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ SIG SAUER P365 นะครับ ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ